ครับ สวัสดีครับ ผม ไอทีเกมเมอร์ จาก YouTube Skin Play วันนี้ผมจะมาทดสอบความแรงของปืน สไตรเกอร์ ที่อัปเกรดพลังโจมตีสูงสุดนะครับ ตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ 12 นะครับ 12.0 แล้วก็บรรจุกระสุนได้ 20 นัดที่ผมอัปเกรดไปนะฮะ ยังไม่ได้อัปเกรดเพิ่ม เรามาลองดูความแรงกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านัดละ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 14 นัด 15 16 17 18 19 20 21 เอ้ย 21 22 โอ้ ประมาณ 22 นัดครับผม สามารถล้มไอ้ตัวนี้ได้นะ ใช้กระสุนราวๆ 22 นัดนะครับ โอ้โห นึกว่าจะใช้กระสุนมากแค่ไหนนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเหลือสักเท่าไหร่ โอ้ ยังเหลือบานเลยนะฮะ ความแรงในระดับสุดยอดอ่ะ นี่คือพลังโจมตีสูงสุดนะฮะ ว่าเราใช้กระสุนราวๆ 22 นัด ความแรงที่ 12.0 นะฮะ ส่วน Reload Speed นี่ที่ผมอัปเกรดไปนี่ได้อัปเกรดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าที่แน่ๆคือเรามาทดสอบความแรงกันก็ถือว่าใช้ได้เลย ส่วนเรื่อง capacity ความจุนี่ผมก็ลืมแล้วว่าอัปเกรดไปกี่ครั้ง แต่ว่าก็บรรจุได้ 20 นั้นถือว่ายิงได้ต่อเนื่องอ่ะ สมมุติว่าถ้าบอสอย่างเงี้ยราวๆอย่างเงี้ย เราจำเป็นที่จะต้องฆ่าต่อเนื่องเนี่ย มันโคตรจำเป็นเลย ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการทดสอบในครั้งนี้นะฮะ โอเคครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ